Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุแห่งมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ Good morning everyone, you are listening to NURADIO and welcome to Have Fun with Thai ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสนุกสนานกับภาษาไทยนะคะ ดิฉันณฐญธร อินทรกำแหง จากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ความสนุกสนานกับเกร็ดความรู้ภาษาไทย ที่จะช่วยให้คุณหรือใครๆได้เรียนได้รู้ได้สนุกและ have fun ไปด้วยกันในช่วงต่อจากนี้นะคะ If you want to learn Thai with fun, you should listen to NURADIO Have Fun with Thai ค่ะ คุณผู้ฟังได้เรียนรู้คำศัพท์มาก็เยอะนะคะจากรายการของเรา ไม่ว่าจะเป็นของกิน ของใช้ หรือคำหมวดต่างๆ เพื่อใช้สำหรับสร้างประโยคอันหลากหลาย ซึ่งถ่ายทอดออกมาทางด้านการสื่อสาร สังคม วัฒนธรรม และรวมไปจนถึงชีวิตประจำวันที่เราพบเจอค่ะ วันนี้ Have Fun with Thai เองก็อยากจะมาลองทบทวนคำศัพท์ รวมไปจนถึงการเจาะลึกคำแวดวงต่างๆดูนะคะ โดยวันนี้เราจะมาดูกันในหมวดเครื่องแต่งกายค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นความสนใจพิเศษของตัวดิฉันเองนะคะ เพราะการแต่งกายออกมาให้ดูดี มันไม่ใช่ว่าจะเป็นการมองดูแล้วสบายตาเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่มันทำให้เรามีเสน่ห์ดึงดูด พาให้สบายใจไปด้วยค่ะ และที่สำคัญไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน คุณก็ต้องแต่งตัวกันใช่ไหมคะ คำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า clothing vocabulary มีอะไรกันบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากคำง่ายๆกันก่อนนะคะ เครื่องแต่งกาย ในภาษาอังกฤษก็คือ clothing หรือ apparel โดยคำว่าเสื้อผ้า หรือ closet หรือ garments ซึ่งหากแปลทีละคำนะคะ เสื้อก็คือ shirt และผ้าก็คือ fabric cloth หรือ textile ก็ได้นะคะ แต่พอรวมกันเสื้อผ้าความหมายมันเปลี่ยนไปค่ะ แปลว่า clothes หรือ garments นะคะ ถ้าเราพูดถึงชุด เช่น วันนี้ฉันใส่ชุดสีฟ้า ชุดในภาษาอังกฤษในที่นี้ในประโยคนี้ก็คือ outfit หรือ dress นะคะ ถ้าเราอยากจะชมใครสักคน เราก็อาจจะพูดว่า ฉันชอบชุดของคุณวันนี้จังเลย means I like your outfit or your dress today นอกจากนี้ถ้าคุณอยากจะชมใครสักคนว่าวันนี้เขาแต่งตัวดูดี สามารถพูดได้ว่า วันนี้คุณแต่งตัวสวยมากเลยสำหรับผู้หญิงนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะใช้ประโยคที่ว่า วันนี้คุณแต่งตัวหล่อมากเลย ซึ่งสวยก็คือ beautiful และหล่อก็คือ handsome นะคะ แต่ถ้าพูดโดยทั่วๆไปใช้ประโยคที่ว่า วันนี้คุณดูดีมากเลยนะ หรือวันนี้คุณดูโดดเด่นและน่าทึ่งมาก หรือวันนี้คุณแต่งตัวเรียบร้อยและสง่างามมาก คำว่าดูดีหมายความว่า good looking โดดเด่น means outstanding น่าทึ่ง means amazing impressive เรียบร้อย means neat polite proper และสง่างาม means elegant สำหรับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้า เราสามารถแบ่งคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าออกเป็นส่วนๆได้ดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มต้นจากเสื้อผ้าส่วนบนกันก่อนนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า tops ได้แก่ เสื้อ means shirt เสื้อยืด means t-shirt เสื้อเชิ้ตมีปกนะคะ ก็คือ dress shirt or collared shirt เสื้อกล้าม means tank top หรือ sleeveless shirt เสื้อสายเดี่ยว means spaghetti strap top ถ้าอากาศหนาวก็ต้องใส่ sweater หรือ jumper นะคะ ในภาษาไทยก็คือเสื้อกันหนาวนั่นเองค่ะ สำหรับเสื้อคลุม means jacket เสื้อโค้ทหรือเสื้อคลุมหนาๆ means coat หรือ overcoat และเสื้อสูทสำหรับโอกาสทางการนะคะก็คือ suit jacket หรือ blazer ลำดับต่อไปนะคะเป็นเสื้อผ้าส่วนล่างค่ะ หรือ bottoms ได้แก่ กางเกง means pants or trousers กางเกงขาสั้น means shorts กางเกงยีน means jeans ส่วนกระโปรงสำหรับผู้หญิงนะคะ means skirt กระโปรงยาว means long skirt และกระโปรงสั้น means short skirt คราวนี้เรามาดูชุดกันบ้างค่ะ ชุดหรือชุด dress means dress ชุดสูท means suit ชุดราตรี means evening gown หรือ cocktail dress ชุดนอน means pajamas หรือ nightwear ชุดว่ายน้ำ means swimsuit หรือ bathing suit ถ้าเป็นชุดนักเรียนก็คือ school uniform หรือถ้าเป็นระดับที่สูงกว่านั้นนะคะ ก็จะเรียกว่าชุดนิสิตหรือชุดนักศึกษา ก็คือ university uniform และสำหรับชุดพิเศษค่ะ special dress we have ชุดไทย ชุดไทย is Thai traditional dress ซึ่งเป็นชุดพื้นเมืองมาตรฐานที่มาจากภาคกลางนะคะ It is from central region of Thailand แต่สำหรับชุดพื้นเมืองในแต่ละท้องถิ่นของไทย เราก็สามารถแยกออกตามแต่ละพื้นที่ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ชุดพื้นเมืองล้านนา means Lanna traditional dress. It is from northern Thailand. ชุดพื้นเมืองอีสาน means northeastern traditional dress. It is from northeastern Thailand. และชุดพื้นเมืองภาคใต้ means southern traditional dress. It is from southern of Thailand นั่นเองค่ะ ลำดับต่อมาก็คือรองเท้านะคะ รองเท้าก็เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแต่งกายที่สำคัญมากเช่นกันค่ะ รองเท้า means shoes แต่ถ้าเรามีรองเท้าในหลากหลายรูปแบบ เราก็สามารถจำแนกได้ดังต่อไปนี้ค่ะ รองเท้าแตะ means flip flops รองเท้าผ้าใบ means sneakers รองเท้าส้นสูง means high heels รองเท้าหนัง means leather shoes และรองเท้าบูท means boots จริงๆ แล้วชนิดของรองเท้ายังแบ่งออกเป็นรองเท้าเพื่อกิจกรรมพิเศษต่างๆ ได้ด้วยนะคะ เช่น ถ้าเราใช้สำหรับการวิ่งก็จะเรียกว่ารองเท้าวิ่ง running shoes ใช้สำหรับการปีนเขาก็จะเรียกว่ารองเท้าปีนเขา means hiking boots หรือถ้าเราใช้สำหรับการปีนหน้าผาก็จะเรียกว่ารองเท้าปีนหน้าผา climbing shoes หรือถ้าเราใช้สำหรับการปั่นจักรยานนะคะ เราก็จะเรียกว่ารองเท้าปั่นจักรยาน means cycling shoes และถ้าเราใช้สำหรับการแข่งรถ เราก็จะเรียกว่ารองเท้าแข่งรถ หรือ racing shoes หรือถ้าเราใช้ในวงการการชกมวยนะคะ เราก็จะเรียกว่ารองเท้าชกมวยค่ะ means boxing shoes นั่นเองค่ะ หมวดสุดท้ายสำหรับเราวันนี้ก็คือเครื่องประดับค่ะ เครื่องประดับก็คือ accessories หรือ jewelry นะคะ เริ่มจากหมวก หมวก means hat or cap ถุงมือ means gloves ผ้าพันคอ means scarf เข็มขัด means belt แว่นตา means glasses แต่ถ้าเป็นแว่นตากันแดด means sunglasses นาฬิกา means watch กระเป๋า means bag ถ้าเป็นกระเป๋าถือ means handbag และถ้าเป็นกระเป๋าเป้ means backpack นอกจากนั้นนะคะ กระเป๋ายังมีอีกหลากหลายรูปแบบที่จะแตกต่างกันตามลักษณะที่ใช้นะคะ อย่างเช่น กระเป๋าเงิน means wallet กระเป๋าเดินทาง means suitcase กระเป๋าสะพาย means shoulder bag กระเป๋าเอกสาร means briefcase กระเป๋าคอมพิวเตอร์ means laptop bag or computer bag ก็ได้ค่ะ สำหรับเครื่องประดับเล็กๆที่หลายคนชอบ ดิฉันเองก็ชอบมากเช่นกันนะคะ อย่างเช่น ต่างหู means earrings สร้อยคอ means necklace สร้อยข้อมือ means bracelet แหวน means ring และกำไล means bangle ค่ะ คุณผู้ฟังคะ นอกจากคำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมารยาทในการแต่งกายค่ะ โดยเฉพาะในวัฒนธรรมไทย Besides vocabulary related to clothing and accessories, another important aspect is the etiquette of dressings, especially in Thai culture. ในประเทศไทยการแต่งกายสุภาพ ถือว่าเป็นการให้เกียรติผู้อื่นและสถานที่นะคะ เช่นเวลาเราจะเข้าวัดหรือสถานที่ราชการ เราก็ควรแต่งกายให้มิดชิด ไม่ใส่เสื้อกล้าม ไม่ใส่เสื้อสายเดี่ยว กางเกงขาสั้น หรือเสื้อผ้าที่รัดรูปจนเกินไปค่ะ When visiting a temple or government office, we should dress modestly, avoiding tank tops, spaghetti strap tops, short pants, or overly tight clothing. ภาษาอังกฤษเราจะเรียกการแต่งกายที่สุภาพว่า polite clothing หรือ appropriate dress นะคะ นอกจากนี้การแต่งกายให้เหมาะสมกับกาลเทศะก็เป็นสิ่งสำคัญมากในสังคมไทยค่ะ เช่น งานศพเราก็ควรใส่ชุดสีดำหรือสีสุภาพนะคะ งานมงคลเช่นงานแต่งงานก็อาจจะใส่ชุดไทยหรือชุดที่เรียบร้อยสีอ่อนสบายตาค่ะ In Thai culture, dressing appropriately shows respect. For example, at a funeral, one should wear black or dark color clothing. At auspicious events such as a wedding, one may wear Thai traditional dress or neat, light color and pleasant looking outfits. เห็นไหมคะว่าการแต่งกายถึงแม้จะเป็นเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวัน แต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำได้โดยมักง่าย จนลืมถึงวัฒนธรรมและกาลเทศะไปได้เลยนะคะ Alright, fun time is over. เวลาดีๆของ Have Fun with Thai หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า รับรองว่าจะมีเกร็ดความรู้ภาษาไทยดีๆ ที่จะช่วยให้คุณหรือใครๆได้เรียนได้รู้ ได้สนุกและ Have Fun ไปด้วยกันนะคะ ดิฉันณฐญธร อินทรกำแหง ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ See you next time.